ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับช่องแซม
บ่ต้องไปคาดหนังวางไรเอาที่ชื่อเจ้าของมันรอด
AKTV
สุขภาพ
วันนี้เราก็จะมาเล่น
อยู่ร่างกายเรา
โซนฟรีสไตล์
ตาย
กับเพื่อนคลาย
เอาปืนเลยดีครับ
เราปืนอันเดิมและอันสง่างามของเราไป
ขอ
บ่เจ็บบ่ป่วยก็ถือว่าโอเคโชคดีแล้ว
สไนปักบอก
บาเล เรียบบาเลตมันใส่ได้แค่เก็บเสียง
ใช่
เราที่ฮิวตัวเองมาอย่างเยอะ
ลูกสาวเพิ่นเป็นก็ได้ ไป หันไปนี่มันบ่ ขึ้นรถขึ้นลา ซื้อข้าวซื้อของมากินของเอา
คือกระเป๋า
ไอ้เจ้ายาไปด้วยเหรอ
ไม่เราไม่ได้หยิบ
คนจริงเขาไม่ใช้ยากันนะ
ไม่ใช้ยาก็ตายเดี๋ยว
จริงเขาไม่ใช้ยาสูบกันอะ
มันมียาเป็นกล่องด้วยนะ
มาเร็วมาเร็ว ไหนยาเป็นกล่องอยู่ไหนอะ
มันมีที่ลับที่หนึ่งมันจะมีที่ลับที่หนึ่งที่เป็นยาเป็นกล่องได้10-20 อันเลย
ตรงไหนอะ
เนี่ย
แต่ไม่รู้ GM เอาออกไปยังนะ
เอาเข้าไปกินเลย
ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน
มัน30 เม็ด
เอ้า
โอ้
เนี่ยมันชักนานอะ
ใช้ก็เอา
ปืนบาเลอะบาเล
ไม่เห็นเองตายเลยอะ
สองกล่องพอเอา
อะไรชักดาน
เงียบกล่องนั้น30 เม็ด
ถ้าเองอยากชักไวๆต้องเอามาสองบอกสับยิงเว้ย
อันนี้น้ำหมอสี
แตงหนึ่ง
แล้วเห็นมีคนวาร์ปตามเราเลย
ไม่
ป้างอ้าวต้นน้ำแตกได้ไงอะ
ใช่
เราโดนคนยิง
โอ้ อยากฆ่าต้นน้ำด้วย
ตัดตัว
แอร์ดักมานานแล้ว
ตัว
เฮ้ยมีคนไม่ใช้ปืนว่ะมีคนสายเดียว สวัสดีต้นน้ำ
เรายิงหัวคนแตกดีนะ
สวัสดีเองอยู่ไหนเนี่ย นี่แน่ นี่แน่
ไม่โดนคนเลย
นี่แน่ นี่แน่
ใครมากดเพิ่มเพื่อนเราวะ
เหมือนกันเวลาเราเล่นชอบมีคนมากดเพิ่มเพื่อน เนาะ
เรายิงคนแตกแล้วเราก็ตาย
เราเพิ่งได้คิวเดียวเองเนี่ย
เอาอีกแล้วเดฟ
เอ้ยต้นน้ำขอโทษ ขอโทษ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 เอ้ยมีคนปาระเบิดมีคนปาระเบิด
เออเอา
มีคนปา
มันตายได้ไงอ่ะ
มีคนปาระเบิดเข้ามาไง
เอาอีกแล้วโดนโตโน่ยิงหัวอีกแล้ว
เราบอกอีกแล้ว บอกอีกแล้วมีคนปาระเบิดแต่เองก็ไม่ได้ยินอ่ะ
เอ้า กำลังยิงคนอยู่เลย นี่ไงไอโคโน
หัวแตก
ยิงหัวแตก
เมื่อกี้เหมือนกันยิงหัวแตกสองคนเลย มีคนนึงเรากำลังยิงอยู่แล้วมันก็มาบัง
โอ้โห
เราขอโทษเรามองไม่เห็นจริงๆ
มีคนยิงหลังเรา เด้ เด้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 
ตีสวย
โดนยิงหลังอ่ะ
มองไม่
ใครแม่งกล้ายิงวะ
มองไม่เห็นไง
มีคนยิงหลัง นี่เน่นี่
มีคนจะพยายามยิงเราแต่มันยิงไม่โดน
โอ้ หัวร้อนนะ ไอลิงนี่อีกแล้วไอลิงหัวโล้นนี่อีกแล้วไอโลน ไอโลน
ยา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 อุ้ยหัวแตกไปหนึ่งดี หัวแตกไปหนึ่งดี
เอาอีกแล้ว ใครยิงนักหนาวะ ไอ้นี่
เบื่อคนที่ชอบใช้นั่นอ่ะ แตกไปอีกหนึ่งต้นน้ำกี่คิวแล้ว ฮะ
ได้แค่6 คิวเองอะ
เหมือนกันเอาหัวแตกอีกหนึ่ง สองตาติด
ใครไม่ยิงหลังวะเนี่ย
โดนยิงมาจากไหนวะ มีคนใช้พุ่มไม้
เอาอีกแล้วเดฟเอ็งคิวได้กี่คิวแล้วเนี่ย
8 7เอ้ยตอนนี้9แล้ว
เอาอีกแล้วใครไม่คิวนักหนาไอ้เนี่ยพอเชิญมาก็พอเชิญไปก็ไม่รับ
จะก่อย่าอีกแหละ
มีคนล้าด้วย
ต้นน้ำ
โคตรหัวร้อนเลย นี่แต่คนล้าเรา
เราไม่ได้ล้าเองนะ จริงนะไอ้พวกโซนเนี่ยชอบมีคนล้า อาเรนั่งยิ้มบนหาดทรายเจอนั่งยิ้มเอ้า
ขอโทษตกใจเองวิ่งมา
ไอ้เจ้าน้ำไม่รักเพื่อน
ไม่เองวิ่งมาตกใจอ่ะ ตกใจหมดวิ่งมาโอ้โห
ก็ผมโหดอะครับ หัวแตกไปหนึ่ง ถ้ามีคนขอเพิ่มเพื่อนเราด้วย เรามีคนหนึ่งเรายิงหัวมันไปมันกดให้เราแล้วมันขอเพิ่มเพื่อนเราเว้ย โอ้โห
เล็บคิวได้กี่คิวแล้ว
I want to be
คิวได้กี่คิวแล้ว
คนล้านอะ เหนื่อยพวกล้าน ต้นน้ำอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่นี่ไงอะ
ขอโทษขอโทษ
ตายพร้อมกันด้วย
เฮ้ยทำไมไอ้เสื้อแดงมันยิงพวกเราสองคนตายพร้อมกันอะ
คิวได้กี่คิวแล้วอะ เดฟคิวได้กี่คิวแล้วเอาอีกแล้ววิ่งมาก็ตาย ไม่ยิงก็ตาย
เออ 14 คิว14 คิว
แล้ว15เฮ้ย
15แล้วตอนนี้
ตกใจหมดเดี๋ยวดู เห็นยืนนิ่งๆตอนแรกอะไม่เห็นอ่ะ ทำไมมีคนฮัดงัดหัวเก่งเก่งวะ
6แล้ว16แล้ว ต้นน้ำเท่าไหร่แล้ว
แต่ยังไม่ได้ถึงไหนเลย
เอ้ยอย่ายิงเรานะอยู่ข้างหลังนะ
ไหน
เอ้ยต้นน้ำเราไม่เล่นนะออกเลยนะไป
เอ้า ใครยิงเราอะ
เอาก็เอง บอกว่าอย่ายิง
เราไม่ได้ยิง
ไม่เองยิงเราเราบอกว่าอยู่ข้างหลังเองก็บอกไหนเองก็หันหลังมายิงเลย
อีกตัวหนึ่งไอตัวผู้ไม้ที่เรายิงจัดการไปเมื่อกี้
เรารู้เองอยากยิงเราเราอุตส่าห์ไม่ยิงเองเองก็มายิงเรา และต่อไปนี้ไม่มีใคร ยิงกันไม่ได้ยิงเราเจอเองเราก็จะยิง เราจะไม่ปราณีทุกคน
หาแม่สิ โอ้ โอ้ โอเคเจ็บเลยโอเค
ใครวันที่ผิดสัญญากับเรามันต้องตาย
โอ้โอ้
ออกแล้ว
โอ้ยเปี้ยง
ออกทำไมอ่ะออกด้วย
มาเปลี่ยนปืน
หอม
เอ้า เรายังไม่ออกเลยยังไม่ได้กดออก
เราแค่มาเปลี่ยนปืนเฉยๆ
จะมาเอาของอะไรบางอย่าง
เอาปืนนี้ไปแล้วกันปืนนี้มันยิงชาร์จ
ใช้จนเกือบจะหมด
ให้แมวปืนนี้ดีกว่า เปลี่ยน
นอนคว่ำก็ไม่สบายนอนหงายก็ไม่สบายและนอนอะไรจะสบายครับ นอนบนตักเธอ
นอน ว้าว ไปแล้วไม่เล่นแล้ว
เอ้า
บ๊ายบาย
เป็นกลางเป็น
ต้นน้ำไม่เล่นจริงเหรอ
แม่เรามายิงคนเฮ้ยหัวแตก99
เมื่อกี้เราเห็นเองยิงใครก็ไม่รู้หัวแตกเลย
เฮ้ยตกใจหมด เราไม่เห็นเองอ่ะเราตกใจโคตรเลย เฮ้ย
มึงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะใส่เดี่ยวกู
ใครแตกอ่ะ
เองยิงเรามาหลายรอบเราอุตส่าห์ไม่ยิงเองนะเองมายิงเราอ่ะ
มันมีคนมางัดหัวเรา
เราถามก่อนว่าเราไม่ยิงเองแล้วเองจะยิงเราทำไม ฮะ เราอุตส่าห์ปานีแล้วเนี่ย
ไม่เดฟคือเราตกใจอ่ะเห็นโอ้ไอตัวไหนที่มันชอบมาเอามัน
และตอนที่เราอยู่ข้างหลังเองเราบอกว่าเราอยู่ข้างหลังห้ามยิงและเองก็หันหลังมายิง
เอาเนี่ยเอาไว้โหวไม่ได้อ่ะมันชอบมีคนมากักขังไม่ให้เอาไอ้โหวเนี่ย โคตรไม่ชอบเลย
เองพูดว่าไหนไหนแล้วก็ยิงเลย
เราโคตรไม่ชอบคนที่ชอบเอาไอ้วอมาปิดอ่ะ
เป็นตาเป็นผ่านไปที่กันดอกไม้
อยู่ไหนไอ้ ไก่
I want you to เธอนั่งยิ้มหน้าใจเธอนั่งยิ้มและจากไป
นั่งยิ้มแล้วจะ ไป
แต่เรามองฉันนั้นเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านไปเจอกันดอก
เดฟชื่อเพลงมันพิมพ์ว่าอะไรวะเราลืมชื่อ
ไม่รู้เหมือนกันพิมพ์ว่า เวลานั่งยิ้มเป็นดอกกุหลาบเวลานั่งยิ้มเป็นดอกกุหลาบ พิมพ์ว่าเวลานั่งยิ้มเป็นดอกกุหลาบ เวลานั่งยิ้มเธอเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านไปเจอกันดอกไม
ยิงโดนหัวแล้วก็ตายอ่ะ เดฟคิวได้กี่คิว้แล้ว
เพลงชื่อว่าเพลงนั่งยิ้มเป็นดอกกุหลาบ I want to
หัวแตก เขาว่ากันว่าก่อนศึกข้างใน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร คนเดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม
ยิงเราอีกแล้ว
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูสวรรค์ที่มาด้วยลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่ ไหล
ไอ้พวกทำไมไอ้พวกคนที่ใช้พวก
สวรรค์จะลืม
ไอ้เนี่ยทำไมมันยิงหัวกันเก่งจัง
ดีเซิร์ตอะ
ยิงหัวอย่างเก่งกูเปิด Desert จับหน้าแม่ง
เอาอีกแล้วตายหัวเขา
ผมมี Desert นะครับ
แตก
I want to kill นะเธอนั่งยิ้มบนหน้าไฟ
เขาว่ากันว่าคนสึก
เธอนั่งยิ้มและจากไป
ข้างใน ควรรู้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร คนเดียวที่เราต้องการปกป้องใช่ไหม
เวลานั่งยิ้มเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านไปกันดอกไม้
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองไอ้ทูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม่ทูสวรรค์ไอ้สวงสวรรค์ <laughs> ทูสวรรค์อีกแล้วแม่สวนสวรรค์จะเริ่ม
มีคนใส่ชุดเหมือนเองเรานึกว่าเองอ่ะหมวกเหมือนกันหมวกเหมือนกันเสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
กระเป๋าอะ
กระเป๋าก็เหมือนกัน skin อ่ะ
แล้วกระทะ มีกระทะ
แต่ไม่ใช่ชื่อเอง skin กระทะก็เหมือนกันไงแต่ไม่ใช่ชื่อเองเว้ย
มีปืนปลาทูไหม
มีดิ
สงสัยเป็นคนติดตามช่องเราแหละ
มันใช้ซอง
ซอง skin เป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยเหรอ
เรายิงมันอยู่ซองมันไม่มี skin
เออนั่นแหละไม่ใช่เราของเราเป็น
แต่
skin สีฟ้า
เหมือนเองมากเลยอ่ะ
จำไว้ของเรา
อ๋อมันไม่ได้ใช้ปืนประตูมันใช้
เอาอีกแล้ว
แล้วว่าไม่ได้ติดตามช่องเองเพราะเขาไม่ได้ดูเด็กเขาเป็นรุ่นพี่เขาน่าจะ 20 30นี่แหละ
เอาอีกแล้วไอ้นี่ นั่งยิ้มแล้วจากไป
เหมือนพวกแม็กทีใส่ชุดสีดำมากเลย
นั่งอยู่กับพี่เธอ นั่งยิ้มแล้วจาก
I want to kill ฉันจีบ
หัวแตกไม่ตายเดฟ
คนหาสัตว์
แตกหนึ่ง
จริงๆแฟนคลับเองดิ
ไหนอะแฟนคลับเรา
ไอคนที่ใส่ชุดเหมือนเอง อาจจะไม่ใช่แฟนคลับก็ได้นะ
เขาว่ากันว่าก็สึกข้างใน
ตัวแล้วเรา26 เลยนะ
คุณรู้ไว้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม
คนเดียวที่เราต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ
ในคือรักที่มีในใจ
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปสู้ต่อไปสิบาทุกดูต่อสู้ก็จะได้
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองจุดก็จะได้ใช้จะไม่คิดอะไรไม่ทูตสวรรค์จะเริ่มเดี๋ยวฉันจะกว่านี้นานไปเพื่อเรานั้นเธอ ฉันจะแค่ ฉันนั้นที่ความคิดนั้นไปเพื่อได้เคียงข้างเธอก็ได้พี่ได้ใจฉันนั้นต้องการจะอยู่ ใช้ชีวิตเท่าที่ต้องการ
ไปรำมา
การใช้ชีวิตไม่ได้รอชีวิต
ถ้าฉันจะรบ
เก็บสี่เดฟ
ก็ต้องรบ
เฮ้ยทำไมเราคันไม่ออกเออนี่ไงคันออก
ฆ่าต่อเนื่องสี่คน ก็น้ำฆ่ากี่ตัวแล้วเรา 26
ราทูทีวี เราสามารถแลกของโคตรโอพีกับ
ไอ้ฆ่ากี่ตัวแล้วถามจริง
33
มีแต่คนไอ้ตัวเดิมมันยิงเราตลอดเลย
เราไม่เจอแฟนคลับเลยเลยเด็บ
เราเจอเว้ย หรือว่ามันอาจจะเป็นตัวที่มันยิงเราแต่ว่าคิดว่าเองแน่เลย บอกเหมือนกันเลยอะ หรือว่าอาจจะเป็นเองที่ปลอมตัวมา
ไม่แล้วยังอยู่บนหลังคาที่เราชอบมายิงตอนจำเพื่อนคนนี้ถือซองเขียวซื้อทองแดงได้ป่ะ ซองไฟอ่ะเออเราอยู่ตรงนี้เลย เอ็งไงอยู่ไหน
มันมาขอย่อเราแล้วมันจะฆ่าเราเว้ย
ไหนวะ
เราอยู่บนบ้านมันเอาไอ้บอลมา
บ้านเหรอ ในบ้านเลยเหรอ
เนี่ยตรงเก็บไอ้บอลเนี่ย
เดฟอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นเราไหมเนี่ยโอ๊ยจะตายนอนไม่ได้ ดี
เป็นไรจะตาย
เนี่ยเราก็โดดหาเองอ่ะแต่ยังไม่มองเราเลย
นี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่เดฟเดฟเดฟนี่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 อยู่นี่อยู่นี่ย่ออยู่ไหนย่ออยู่ไหนโอ้
เราจะตายเราจะตาย
ใครยิงวะ
เราจะไปหาเองอ่ะ
แตกไปดิ
ก็มาไม่จัดการแค้นเราหน่อย
เอาอีกแล้ว
จะวิ่งไปหา
ไอตัวที่มันอยู่ข้างล่างบ้านอะทำให้เราขึ้นไม่ได้นะไม่น่าไปย่อให้เดฟเลย
เออต้นน้ำมีเราไงนะเว้ยอันนั้นไงยิงแฟนคลับเองนั่นน่ะ
อ่ะนั่นเหรอ
โอ้ยเจ็บ นั่นไงแฟนคลับเองตามไล่ยิงเราอยู่
โอ้โหก็ว่าโอ้ยนี่เองมันยิงเราตายไปเมื่อกี้ เอา
โอ้ย
โอ้ ไม่น่ามาเลยไม่น่าลงมาหาไอเดฟเลย
เดี๋ยวกูนี่ เดี๋ยวกูยิงแม่งให้ไม่เลี้ยงเหลือง เฮ้ยทำไมเรา
ทั้งศพด้วย
ยิงปืนประทูไป2แม็กมันไม่ตายเว้ยยิงไปหมด2แม็กเลยอะ แฟนคลับเองอะ
ไม่ใช่แฟนคลับเราแล้ว
เป็นแฟนขาดกันแหละ I want to be the see the ยิ้มโดนหน้าใจเธอนั่งยิ้มและจากไป โอ๊ย
มันไหนก็ออกลูก
เงินจะหมดต้องรีบเติมแล้ววิ่ง วิ่งวิ่ง
อ๋อ
เอาไม่ได้
โดดขึ้นถึงแล้วเดฟเราโดดถึงแล้วเราตั้งไอวอลกันไว้อะต้อง
ออกโรงพยาบาลเนี่ย
เดฟวิ่งมาวิ่งวิ่งแล้วโดดเลยเอ้า เดฟลง
รอ
ระวังไอวอลเราหายนะเราตั้งไว้อะรีบโดดมานะ มายังมายัง
มันยิงเรามันยิง
นอนแล้วนอนนอนนอนโอ้ โอ้ยมันยิงถึงได้ไง หลบแล้วเนี่ย
เรา
ไอ้
จะแก้แค้น
เนี่ย
ช่วงนี้อันตรายไปหาใส่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ใกล้ชิดกันเนาะ
อ้าว
ตัวดีมากเลยต้นน้ำไอ้ยิงมันอะ
เราไม่ได้ยิงมันไอ้แฟนคลับเราเนี่ยที่มันยิง
ไอ้ตัวอยู่บนบ้านยิง
อันตราย
มันจะขึ้นไปตามเราเว้ย
เออ
นั่นน่ะ
ยิงดิยิงแม่งดิ
โอ๊ยมันเก็บเสียง
ว่า นั่นไปบ้านเขาก็อยากเข้าบ้านทุกคน
โอ้
อย่า
ย
ได้
เออ งาน
ไอ้แฟนคลับ มันไม่ใช่แฟนคลับเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เสื้อแดงนะ ไม่ใช่เสื้อแดงอะเสื้อแบบเองอะ
เอา โอ้ดูดิโอ้ จะขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่แต่คนเดือดเดือดอันนี้เว้ย อือฮึ
โอ้เสียวอีกแล้ว เขาว่ากันว่ากันสิ กันเลย
ลูกซองไปสี่นัดไม่ตายเว้ย
ใครอีกวะเนี่ย
ไอ้เสื้อดำนี่
38 จะ40 คนอยู่แล้วเนี่ย
ได้นะ ค่ะ น้ำเดี๋ยวไปแก้แค้นให้เราเกิดตรงบ้านพอดีเลย
เดฟ เรากำลังจะขึ้นบ้านอ่ะยิงไอ้วอลเราทิ้งให้ได้
เราขึ้นมาปุ๊บมันชักปืนยิงหัวเลยนะ
โอ้ย
เราขึ้นข้างหลังเราขึ้นข้างหลังเรา
ไปก็ไม่ได้อีกอะเด้
เดี๋ยวเราแอบขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ โอ้ต้นน้ำคนในบ้านอย่างเยอะอะ
อุ้ยเด้โทษ
ต้นน้ำยิงเราอะ
ก็เองมาบังอะ มาบังลูกกระสุนน่ะ พี่เดฟไปแล้ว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  มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
น้ำตั้งไอ้วอกันเอาไว้ทุกที่เลยมันขึ้นไปหาเอง เรากันให้เรากันให้ เรากันให้แล้วเรากันให้แล้ว
เดฟยิงยิงยิงเลือดมันเหลือติ้วเดียวเลือดมันเหลือติ้วเดียวเข้าไปยิงเลยเลือดมันเหลือติ้วเดียว
ไหนอะ
เอ้า เดฟเลือดมันเหลือติ้วเดียวเอง
มันอยู่ข้างล่างด้วยเปล่า
มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ถ้าเป็น จะยิงได้ไหมอยู่ข้างล่างสองตัวอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอะ
ไม่ตัดได้ดี
ตายเหรอไม่ตายเหรอโอ้โห มันโป โห
เฮ้ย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  อ๋อย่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 อ
ใครย่อวะ
ตายไปซะมึง
เอ้า ล่วงแล้วก็ตาย โอ้ ไอเนี่ยไอแฟนคลับเราเนี่ยไอ อยู่ไหนวะ
เอ้ยมีคนเอ้า
หัวแตก
ยิงทะลุไอ้วอ
ฮะ
ยิงทะลุยิงทะลุไอ้วอไม่ได้ใช้บาเลตด้วย มันใช้ปืน
โปนะเดฟโปนะโปอ่ะ
ซอง
เอ้าพี่ดียิงทะลุไอ้วอ
เนี่ยเปล่า
แต่
เฮ้ยเราจะโยนระเบิดแฟลชเข้าบ้านมันนะ ชิบหายแล้วแฟลชโอ้ยมองไม่เห็น
เอ้า ใครยิงวะ เดฟออก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
จากที่ยิงเราจะไปที่คุย ไปซื้อของดีกว่าไม่อยู่เลยตรงนั้นอะเราไปซื้อของแล้ว
อยู่ไหน
แกล้งคน
น้าว ไอ้ไหนแฟนกลับไป
เนอะท่านผู้ชมเราจะไปแกล้งคนกันนะ ดูก่อน
ออกไม่ได้แล้วไปที่คุยดีกว่า
เดี๋ยวมาที่คุยเดี๋ยวมาที่คุย
เยอะ
เราจะไปซื้อของ
เราเบื่อแฟนคลับอะเหมือนเก้อะหน้าต่อย
<laughs> น่าต่อย เราจะไปซื้อไอ้ที่ที่มันเดินได้แล้วเราก็จะไปฟาร์มต่อ
ย่าบอกว่าเล่นด้วยย่าบอกว่าเล่นด้วย
เดี๋ยวค่อยเอากอย่ามา เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกอย่าเดี๋ยวค่อยเอากอย่ามาเล่นเสร็จก่อน
อ้าว เฮ้ย
โดดถึงเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราโดดไม่ถึงเหรอ ออกอีกแล้วมันเปลืองแค่ไหนน้อยเนี่ย โอ้ยเจ็บ โคตรจะเปลืองโอ้โห โคตรเปลืองเหรียญรู้ไหมเนี่ย
ไหม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย